จะแบบทำได้อะจะเห็นผลเลยอะค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ ตั้งแต่แบบเด็กเด็กฉันจะต้องสอบได้ที่หนึ่งหรือว่าต้องติด top อะตลอดคือเกรดเนี่ยจะต้องดี ต้องไม่มีใครมาแบบสู้ฉันได้อะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแข่งขันมันจะเป็นแรงผลักของวันนี้ได้ดีมากๆเพราะวันนี้รู้สึกว่าวันนี้จะต้องที่หนึ่งข้อเสียของมันก็คือเวลาที่เจอใครที่เขาเก่งกว่าเราไปได้ไวกว่าเรา มันจะเริ่มรู้สึกทุกข์แหละเฮ้ยไม่ได้ทำไมถึงแซงฉันทำไมถึงเก่งกว่าฉัน ฉันจะต้องเก่งกว่าสิฉันจะต้อง top one สิขนาดแฟนตัวเองวันนี้ยังรู้สึกเลยแล้วแฟนวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าการปฏิบัติของเขาก้าวหน้ายังไง ซึ่งมันเป็นจุดที่วันนี้อ่ะยังไม่ได้ก้าวหน้าตรงนั้น กลายเป็นว่ามากดดันตัวเองไปซะงั้น แล้ววันนี้ก็รู้สึกอึดอัดมากลางอกอึดอัดอึดอัด แล้ววันนี้ก็เป็นมาตลอดด้วยนะ แล้วสิ่งที่ทำให้วันนี้คลายอ่ะ ตอนนั้นวันนี้ก็กลับมาดูที่ตัวเองเลย กลับมาพิจารณาเลย แล้ววันนี้ก็รู้แหละ เข้าใจว่าอ๋อ ไอ้กิเลสที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้วันนี้รู้สึกทุกข์อีโก้ตัวเป้งๆอยู่ตรงเนี้ย มันก็แสดงออกผ่านขัน เข้าไปดูขันเหมือนที่วันนี้ทำตามปกติเลย เข้าไปรู้ว่าอ๋อ อันนี้ความคิด อ๋อ อันนี้คือความจำนะ ที่มันจำเรื่องราวแบบนี้แล้วเก็บมาคิดอ๋อ อันนี้คือความทุกข์นะที่มันกำลังทุกข์อยู่ตรงนี้ เราวันนี้ก็จับลงอริยสัจสี่โอ้ไอจิตเนี้ยมันคือก้อนทุกข์นะ ที่เรามีร่างกายอยู่แบบนี้ แล้วมันก็เกิดเป็นความทุกข์แบบนี้ โอ้ไอร่างกายนี้จิตนี้มันคือก้อนทุกข์นะ อ๋อ ก็เพราะว่าเราอะไม่ได้รู้ไงว่าไอ้ก้อนทุกข์เนี้ยมันคือก้อนทุกข์ในอดีต เราก็เลยมีก้อนทุกข์อยู่ตรงนี้ไง ดูไปอย่างเงี้ย จับลงขันจับลงอริยสัจสี่วนไปวนมา ตอนนั้นวันนี้อึดอัดมาก อึดอัดจนอยากจะร้องไห้วันนี้พูดตรงๆ เพราะวันนี้ไม่ได้อยากให้มันเป็น แต่ด้วยความไม่อยากให้มันเป็นมันคือตัณหานั่นแหละ เมื่อวันนี้เอามาจับลงตรงนั้นปุ๊บวันนี้เลยเข้าใจว่าอ๋อ ก็ไม่ต้องไปใช้ความอยากกับมัน มันก็แค่เป็นของมัน เรามีหน้าที่แค่เข้าไปดูมันแค่นั้นเลย แม้มันจะอึดอัดขนาดไหน แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรมากกว่านั้นแล้ว นอกจากเข้าไปดู อีกวิธีหนึ่งก็คือเวลาที่เราเห็นใครปฏิบัติไปได้ดีหรือใครไปได้ดี รู้สึกอีโก้มันพุ่ง วันนี้ก็จะป้อนเลย สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีแล้ว ให้เราอนุโมทนายินดีไปกับเขาเลย เขาทำได้ดีแล้ว เขาสร้างเหตุปัจจัยมา อนุโมทนา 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 สอนจิต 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 สอนจิตอยู่แบบนี้ อีกหนึ่งวิธีคิดก็คือ เรามีหน้าที่ในการสร้างเหตุปัจจัย ก่อนหน้านั้นวันนี้ไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ว่าฉันจะต้องได้ผลลัพธ์เท่านี้ คนนี้ได้ผลลัพธ์เท่านี้ ฉันจะต้องได้ผลลัพธ์เท่านี้ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาโฟกัสที่การปฏิบัติ สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสมันคือเหตุปัจจัยในการสร้างผล เพื่อให้มันไปอยู่ตรงนี้ให้ได้ เอาจริงๆนะน่าจะไม่ถึงเดือนที่วันนี้ใช้วิธีแบบนี้เพราะวันนี้รู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันคือกิเลสของตัวเองที่มันแสดงออกมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่วันนี้ไม่รู้วิธีในการปฏิบัติต่อมัน พอวันนี้มารู้วิธีในการปฏิบัติต่อมัน มันคลายเลย เพราะว่าตอนนั้นน่ะเพื่อนวันนี้มาเล่าให้ฟังว่าการปฏิบัติเป็นยังไงก้าวหน้ายังไง ปกติมันจะมีความรู้สึกเปรียบเทียบหรืออะไรก็ตามแน่นอยู่กลางอกตัวใหญ่ๆเลยอยู่ตรงเนี้ยแน่นมากอึดอัดแต่วันนั้นอ่ะมันไม่มีอาการนั้นเลย มันไม่มีเลย มันโล่งมันไม่มีอะไรแสดงออกเลย เลยทำให้วันนี้เห็นว่าโหเนี่ยคือผลลัพธ์ที่ปฏิบัติมา มันคลายแล้วอะไปลอง